สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นรสน้ำขิงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสอะไรเนี่ย รส
มันชื่อชาดานองวอนโลก
นี่ค่ะ
มาจากเกาหลีเรานำเข้ามาจากเกาหลีค่ะ
เออ
อืม
นะคะ
อืม
นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวหนูเข้าไปข้างในห้องก่อน พอดี บ้านผู้อื่นนะคะ เขาเขา present เรื่องนี้ค่ะ วาย หน้าจอดับ นี่ นี่นะคะ นี่ชาประดิษฐ์มาจากเกาหลีเลย นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาอ่านว่าอะไร นี่เป็น เขา เหมือนคนที่อยู่ในรู้จักนะคะ เขาก็จะเป็นง้อซันกับง้อหญิง เขาเหมือนจะใช่ไหมน่ะ คงไม่ใช่อ่ะ คงเป็นคนประดิษฐ์มาจากใครก็ไม่รู้ แต่หนูไม่รู้ตัว ว่า คนอื่นเป็นคนประดิษฐ์หรือเปล่า อันนี้รสอะไรหนูไม่รู้ อันนี้ รสอะไร อันนี้ อันนี้ อันนี้รสอะไร นี่รสอะไร อันนี้รสอะไร แต่หนูมีอยู่สองรส คือมีรสขิงกับรสเปรี้ยวนะคะ นี่ก็จะเป็น เยโดโอ้ย นี่นะคะ เราจะไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องลาไปก่อน แต่ก่อนที่เราเราจะลาไปนะคะ หนูจะมีคำถามให้เพื่อนๆตอบนะคะ คำถามนี้หนูจะบอกว่า เพื่อนๆเห็นอันข้างหน้าไหมคะ คิดว่ามันเป็นรสอะไร ถ้าใครรู้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ลาไปจริงๆแล้วค่ะ